สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้ก็มารีวิวผลงานของยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันอีกแล้วนะครับถือว่าเป็นหลังที่สี่ของปีนี้แล้วนะครับที่ได้มารีวิวนะครับวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอเมืองยโสธรนะครับก็เป็นบ้านโมเดิร์นครับโทนสีเทาฟ้านะครับเดี๋ยวเราหันไปมองกันนะครับนี่ครับเป็นบ้านประมาณนี้นะครับหันหน้าไปทางที่ตะวันตกนะครับท่านผู้ชมอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่ารีวิวช่วงเช้านะครับด้านหน้าก็ยาวอยู่ที่ประมาณเก้าเมตรนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวเฉลียงหน้าบ้านนะครับถือว่าเป็นบ้านที่สวยงามแล้วก็ราคาไม่แพงครับ เก้าแสน บาทเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับ ฐานบ้านเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็โครงหลังคาบุด้วยไม้ฝาเทียมทาสีเทานะครับ หลังคาเมทัลชีตนะครับสีเทาเช่นเดียวกันนะครับ งบ เก้าแสน บาทนี่ก็จัดสวนหญ้าจัดสวนหย่อมให้ด้วยนะครับด้านหน้านะครับ เรามาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวบ้านกันนะครับ เราดูตั้งแต่ผนังด้านนี้เลยนะครับตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับเป็นกระเบื้องลายหินธรรมชาตินะครับ ตกแต่งระหว่างหน้าต่างของห้องนอนนะครับเป็นหน้าต่างบานยาวบานโชว์ของห้องนอนห้องนี้มีห้องน้ำในตัวและเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่และก็ยาวด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ก็บุแต่ตรงนี้นะครับฐานบ้านจนถึงโครงหลังคานะครับ ถัดออกมาก็จะเป็นเฉลียงทางเข้าตัวบ้านนะครับแล้วก็จะมีเฉลียงระเบียงกันตกข้างในอีกนะครับ บันไดครับสวยงามทีเดียวนะครับนี่ครับเป็นบันไดใหญ่เลยนะครับ สูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับบ้านหลังนี้นะครับเฉลียงตรงนี้ก็อยู่ใต้ชายคานะครับไม่ต้องกลัวแดดไม่ต้องกลัวฝนเลยนะครับประมาณเมตรคูณสามเมตรนะครับ เฉลียงด้านในตรงนี้ก็ประมาณสามคูณสองเมตรนะครับท่านผู้ชมมีระเบียงกันตกเป็นเหล็กกล่องให้ด้วยนะครับ เสาตกแต่งด้านหน้านะครับ ตกแต่งให้มีขนาดใหญ่และกรุด้วยกระเบื้องลายหินธรรมชาตินะครับตัวนี้ก็ตกแต่งด้วยบัวปูนนะครับทาสีขาวนะครับ รายละเอียดของด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมฟังก์ชัน หลักของตัวบ้านเลยนะครับ ฟังก์ชันห้องโถงนะครับขนาดอยู่ที่ยาวห้าเมตรห้าสิบกว้างสามเมตรนะครับเท่ากับล็อกหน้าบ้านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมมุมตรงข้ามของห้องโถงกันนะครับประตูก็ได้เป็นประตูอลูมิเนียมดำนะครับกระจกใสตัดเขียวนะครับเป็นบานสวิงนะครับ เปิดปิดได้สองบานเลยนะครับ ผนังก็จะเป็นโทนสว่างเป็นโทนสีขาวควันบุหรี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราดูแต่พื้นกันนะครับ กระเบื้องครับเป็นโทนสีขาวเช่นเดียวกันนะครับเป็นลายหินอ่อนนะครับขนาดหกสิบ หกสิบนะครับก็ติดตั้งปูทุกฟังก์ชันเลยยกเว้นห้องน้ำนะครับบัวครับท่านผู้ชมบัวพื้นนะครับตกแต่งทุกฟังก์ชันเช่นเดียวกันนะครับเป็นบัวพื้นไม้เทียมนะครับทาสีเทานะครับต่อไปดูส่วนของด้านบนนะครับนี่ครับฝ้าหลุมนะครับซ่อนไฟนะครับแต่ยังไม่มีไฟนะท่านผู้ชมถ้าอยากได้ไฟซ่อนฝ้าก็สามารถเพิ่มส่วนต่างได้นะครับด้านในก็จะมีโคมไฟห้าโคมนะครับประกอบด้วยโคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วสี่โคมแล้วก็โคมไฟซาลาเปาแบบคริสตัลหนึ่งโคมนะครับ ปลั๊กใช้สอยนะครับแล้วก็สวิตช์นะครับตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟในส่วนของห้องโถงแล้วก็ภายนอกนะครับปลั๊กอยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กไว้เสียบทีวีนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับซ้ายขวาจะเป็นห้องนอนครับห้องนอนใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมเรามาชมห้องนอนฝั่งนี้กันก่อนนะครับประตูก็จะเป็นประตูบานทึบสีเทาขนาดแปดสิบสูงสองเมตรนะครับลูกบิดได้ทั่วไปนะครับ เรามาชมห้องนอนกันนะครับนี่ครับโปร่งโล่งมากครับท่านผู้ชม ผนังจะเป็นโทนสว่างครับโทนสีขาวควันบุหรี่นะครับหน้าต่างก็ได้สองด้านเลยนะครับ เป็นหน้าต่างบานใหญ่เลยอลูมิเนียมดำสไลด์ซ้ายขวานะครับเรามาชมอีกมุมหนึ่งกันนะครับตรงนี้ครับ มีสวิตช์ปิดเปิดไฟเบรกเกอร์แอร์นะครับแล้วก็ปลั๊กใช้สอยอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับสามารถใช้ได้ทั้งห้องน้ำในตัวกับห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำรวมนะครับมีประตูเข้าออกอยู่สองด้านนะครับก็จะเชื่อมต่อไปยังห้องครัวนะครับเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับพื้นก็เป็นกระเบื้อง detail เดียวกันเลยนะครับ พื้นผนังบัวนะครับส่วนฝ้าจะเป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับโคมไฟมีให้หนึ่งโคมนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับก็สว่างเพราะว่าห้องเป็นโทนสว่างนะครับโคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับ เราดูห้องน้ำรวมห้องน้ำในตัวกับห้องนอนกันนะครับ ประตูเป็นบานทึบเลยนะครับเจ็ดสิบสูงสองเมตรนะครับ ยู พี วี ซี นะครับกันน้ำกันชื้นกันเชื้อรานะครับสวิตช์ปิดเปิดไฟจะเป็นสวิตช์สองทางนะครับ สามารถปิดเปิดได้สองทางครับฝั่งทางห้องครัวแล้วก็ฝั่งทางห้องนอนตรงนี้นะครับปิดเปิดได้สองทางแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ก็จะน้ำอุ่นนะครับ ขนาดห้องน้ำตรงนี้อยู่ที่สองคูณสองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับดูละเอียดแต่พื้นกันเลยนะครับกระเบื้องสี่สิบ สี่สิบลายหินธรรมชาตินะครับ ถัดมาจะเป็นสุขภัณฑ์นะครับแบบชักโครก ทูพีซนะครับในส่วนของผนังจะเป็นโทนสว่างนะครับเป็นเซรามิกสีขาวลายอิฐนะครับบุทุกด้านเลยนะครับของผนังห้องน้ำนะครับ ก็บุแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะครับมีอยู่โทนเดียวสีเดียวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับติดอยู่กับผนังแล้วก็กระจก กระจกเงานะครับและที่วางของนะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูเชื่อมไปยังในส่วนของห้องครัวนะครับเป็นห้องน้ำรวมด้วยนะครับท่านผู้ชม ฟังก์ชันห้องครัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยชมกันนะครับ ด้านบนครับท่านผู้ชมเป็นยิปซัมกันชื้นฉาบเรียบนะครับโคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับ ในส่วนของช่องแสงช่องระบายอากาศนะครับก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกพ่นฝ้าอลูมิเนียมดำนะครับ ต่อไปในส่วนของห้องนอน master bedroom นะครับห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดยาวมากเลยนะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะครับ ขนาดก็ยาวอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะครับหกเมตรห้าสิบนะครับเป็นห้องนอนขนาดยาวเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ พื้นบัวผนังฝ้านะครับรายละเอียดเดียวกันนะครับช่องแสงได้สามด้านเลยนะครับโปร่งโล่งครับท่านผู้ชมตัวนี้จะเป็นช่องแสงหน้าต่างบานยาวบานโชว์ของตัวบ้านนะครับที่รีวิวให้ดูตอนอยู่ด้านนอกนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้สามารถปิดเปิดได้เป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับอลูมิเนียมดำกระจกใสตัดเขียวนะครับ ประมาณหกเมตรห้าสิบนะครับกว้างสามเมตรนะครับมีห้องน้ำในตัวด้านบนได้ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบโคมไฟซาลาเปาสองโคมนะครับเอาไปเลยครับในงบ เก้าแสน บาทนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำในตัวของห้องนอนกันนะครับนี่ครับท่านผู้ชมเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับสวิตช์ปิดเปิด เบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ด้านนอกนะครับ detail ประตูเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็จะมีส่วนที่แตกต่างจากห้องน้ำรวมก็คือ กระเบื้องบุผนังจะเป็นโทนสีดำตรงนี้นะครับตัดกับกระเบื้องบุผนังโทนสีสว่างสีขาวนะครับ ตกแต่งตรงส่วนของชักโครกนะครับบุแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะครับเป็นกระเบื้องเซรามิกสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยกระเบื้องเซรามิกสีขาวลายอิฐนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันครับผิวหยาบขนาด สี่สิบ สี่สิบ ลายหินธรรมชาตินะครับ ไม่มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะครับทำพื้นให้สูงจากในส่วนของโซนแห้งนะครับแล้วก็ slope ไหลลงมาที่โซนเปียกตรง floor drain ตรงนี้นะครับ ในส่วนของโซนเปียกก็จะได้ hand shower เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ช่องแสงช่องระบายอากาศก็ได้เหมือนกันหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกบนฝ้าอลูมิเนียมดำนะครับแชร์แสงธรรมชาติเข้ามาในห้องน้ำนะครับ อีกมุมหนึ่งของห้องน้ำนะครับ ก็ได้ในส่วนของช่องสวิตช์ครับอยู่ด้านในนะครับ อยู่ด้านในในส่วนของห้องนอนนะครับ สุขภัณฑ์ก็ได้ประมาณนี้นะครับกระจก จกแล้วก็อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับโอเคครับอันนี้คือรายละเอียดของ ห้อง master bedroom นะครับเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของ บ้านหลังนี้เลยนะครับมีสองห้องนอนแต่เป็นสองห้องนอนที่มีขนาดใหญ่นะครับ ฟังก์ชันด้านหลังกันนะครับนี่ครับตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างด้วยนะครับเอาไว้ ดูระหว่างห้องครัวกับห้องโถงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะครับประตูกั้นระหว่างห้องครัวกับห้องโถงครับการกลิ่นเข้ามาในส่วนของที่พักอาศัยนะครับเป็นประตูบานเลื่อนรางบนนะครับอลูมิเนียมดำนะครับ ห้องครัวก็ประมาณสี่คูณสองเมตรนะครับ เคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ตรงแบบนี้เลยนะครับ มุมเคาน์เตอร์ก็ตกแต่งด้วยคิ้วสแตนเลสสีทองนะครับหน้าบานก็กรุด้วยกระเบื้องลายหินธรรมชาตินะครับ สูงประมาณ เก้าสิบเซนติเมตรนะครับ บานซิงค์คู่ ยู พี วี ซี นะครับบานซิงค์เดี่ยวถังแก๊สนะครับ top เคาน์เตอร์จะเป็นกระเบื้องขนาด หกสิบ หกสิบ นะครับลายหินอ่อนสีดำนะครับ ตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานสแตนเลสหนึ่งหลุมที่พักจานหนึ่งที่นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของครัวนะครับประมาณนี้นะครับผนังก็จะเป็นโทนสีขาวควันบุหรี่นะครับ ด้านบนได้โคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับ ฝ้ายิปซัม ฉาบเรียบนะครับ เรามาชมอีกมุมหนึ่งของห้องครัวนะครับท่านผู้ชมมุมนี้ก็จะเป็นประตูลงไปยังหลังบ้านแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็นไม้สนนะครับลงน้ำยาเคลือบแข็งให้คงทนต่อสภาพอากาศตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าห้องน้ำรวมนะครับก็ใช้รวมกันกับห้องนอนเลยนะครับก็เวลาใช้งานก็อย่าลืมล็อกประตูฝั่งทางนู้นนะครับ รายละเอียดก็เหมือนกันที่รีวิวให้ดูนะครับท่านผู้ชมโอเคครับวันนี้ก็มารีวิวผลงานหลังที่สี่ของปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะคุณดาดานะครับที่เรียกใช้บริการยโสธรสร้างบ้านบ้านในฝันให้มาสร้างบ้านหลังนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ